ตั้งใจ กล่าวคำอธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จของชีวิต ในการสร้างบารมีของพวกเรา ตามเสียงหลวงพ่อกันนะลูกนะ หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพาคณมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พร้อมใจกัน
ได้พร้อมใจกัน
บูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัย
บูชามหาปูชนียาจารย์
บูชามหาปูชนียาจารย์
ด้วยกระทงธรรมนี้
ด้วยกระทงธรรมนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ
มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
ให้ประสบแต่สิ่งที่ดี
ให้ประสบแต่สิ่งที่ดี
มีสิริมงคล
มีสิริมงคล
สำฤทธิผล
สัมฤทธิผล
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
มีรูปกายสง่างาม
มีรูปกายสง่างาม
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ครบถ้วนสามสิบสองประการ
ครบถ้วนสามสิบสองประการ
มีอายุไข ยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
จะเดินทางไปที่ใด
จะเดินทางไปที่ใด
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
เป็นที่เคารพยกย่อง
เป็นที่เคารพยกย่อง
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้สร้างบารมี
ทันใช้สร้างบารมี
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
วิชาธรรมกาย
วิชาธรรมกาย
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ
บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
สามารถระลึกชาติได้
สามารถระลึกชาติได้
ให้ได้สร้างความดี
ให้ได้สร้างความด
ตีราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย
ครั้นละโลกไป
ครั้นละโลกไป
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ในวงบุญพิเศษ
ในวงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ท่านได้บรรลุ
ท่านได้บรรลุ
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพระเจ้าทั้งปวงนี
ข้องข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระบรมพุทธเจ้า
ของพระบรมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
จงทุกประการเท
จิงทุกประการเทอญ
น นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ